สส.พุธิตาลั่นชัดเพื่อไทยไม่ต้องมาขอขมาก้าวไกลไปขอขมาประชาชนดีกว่าไปขอขมาประชาชนดีกว่านางสาวพุธิตา ชัยอนันต์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสส.จังหวัดเชียงใหม่พรรคก้าวไกลเขต 4 โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียเมื่อวันพุธ 9 สิงหาคมว่าพรรคเพื่อไทยไม่จำเป็นต้องมาขอขมาพรรคก้าวไกลเพื่อให้พรรคก้าวไกลออกเสียงสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ควรไปขอโทษประชาชนจากที่พรรคเพื่อไทยหันไปจับมือกับพรรคการเมืองต่างๆเคยร่วมรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ต้องมาขอขมาพรรคก้าวไกลหรอกไปขอขมาประชาชนนู่นค่ะนางสาวพุธิตาโพสต์สส.จังหวัดเชียงใหม่รายงานโพสต์ต่อไปโดยเรียกร้องให้เลิกลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลด้วยการเรียกด้อมส้มหรือด้อมต่างๆควรมองว่าคนกลุ่มนี้เป็นประชาชนที่พรรคการเมืองต้องให้ความใส่ใจแล้วควรเลือกเรียกประชาชนว่าด้อมส้มด้อมนู่นนี่ในเชิงลดคุณค่าของพวกเขาได้แล้วเขาคือประชาชนไม่ว่าจะชื่นชอบพรรคไหนก็ตามพวกเขาคือประชาชนที่พวกคุณต้องแคร์เมื่อช่วงก่อนหน้านั้นวันเดียวกันมีรายงานว่านายภูมิธรรมรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวกับสื่อมวลชนว่าเพื่อให้ได้คะแนนเสียงจากพรรคก้าวไกลในการโหวตนายเศรษฐาทวีสินของพรรคเพื่อไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องมาขอขมาพรรคก้าวไกลเสียก่อนหลังจากที่พรรคเพื่อไทยถอนตัวบันทึกความเข้าใจ UO กับพรรคอีก7พรรคไปจับมือพรรคภูมิใจไทยเพื่อตั้งรัฐบาลแทนไม่ใช่แค่นั้นวันเดียวกันยังมีภาพปรากฏว่านายภูมิธรรมนายชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกคนและแกนนำคนอื่นๆของพรรคเพื่อไทยเดินออกจากตึกที่ทำการพรรคไปยังอาคารไทยซัมมิตซึ่งเคยเป็นที่ทำการพรรคเก่าของพรรคอนาคตใหม่ยุบพรรคเมื่อปี 2563 เพื่อขอเสียงสนับสนุนจากพรรคก้าวไกลให้นายเศรษฐาด้วยนางสาวพุธิตาเป็นตัวแทนจากประชาชนจังหวัดเชียงใหม่เฉพาะอำเภอสันทรายและ3ตำบลของอำเภอแม่ริมได้แก่ตำบลดอนแก้วตำบลเหมืองแก้วตำบลแม่สาเคยเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยและมีภาพต่อว่าเจ้าหน้าที่ที่มาจับกุมเพื่อนักศึกษาที่ดำรงไม่ร่วมร่างรัฐธรรมนูญ 2560 ก่อนการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคม 2560 นางสาวพุธิตาลงพื้นที่หาเสียงที่ตลาดแห่งหนึ่งและพบกับขบวนหาเสียงของพลเอกประยุทธ์จึงวิจารณ์พลเอกประยุทธ์ออกโทรโข่งจนเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์